เดี๋ยวพาลัดเบิ่งปลา หมู่ไปยกสะดุ้งมาพุ่น 3-4 คน
มันบ่มีแต่กาแฟทั้งเดียวดิ ยาหนึ่งห้าคือเนาะ ห้าแก่คือได้ไหม ห้ามคือว่ามันเหรอ ห้าไปแอมตัว เอาไว้จากถุงไหนมาเกี่ยถุงก็ได้ ตาวันไหนค่ะ อ่า
เดี๋ยวค่อยเอาให้แล้วเบิ่งปลากัน
เอาได้ห้าอีหลีเด้อ
เอ้ย ก็ได้หาบโตหาบตรงแท้
หาตัวนักก็หาท่ากันตัว
ปาดคือสิมันแท้
ว่าจะบ่มีปลาเนาะ
พุ่นหมู่หนึงน่ะ
ไปได้เสย
สี่คนบ่ไปนำกัน
โอ้ยนี่ขนาดตัวนะ
เอาคือมีแต่หมู่หนึ่งเป้า
แม่มันสิทิ้งดิสิลืมดิ
นี่พี่บ่
ยายมา
มาเด้อมาเด้อมาเบิ่งเด้อ
เมื่อไหร่ คือบ้านซีไปแล้วมันเป็นตักหมูมันไหน มัน
ลังเทียบลังเทียบก็หืน
ปาดแม่นปลาเบิดอยู่บ่เนี่ย
มัน
เต็มกระติก
เกี่ยมันเหี่ยวเหี่ยวจะว่า
กดมึงดูนะ
ก็มีแต่ปลาเนาะ
คือหมานเถอะว่ามื้อนี้
ได้พอได้พอเนาะ
ไอ้แห้งคือของแห้งแท้
โอ้เต็มข้องกูเด้อพอ
หืม
วันนี้
โอ้ผู้ใดก็ได้บ่ธรรมดาของแห้งซื่อๆแล้วมาเคลียร์ไปกินกับพร้อม
เอามันยัง
คือสิเมียแห้งเนาะ
แม่
มันบอกเมียแล้วมัน
มา
เบิ่ง
ไปทางนั้นตัว
เอาบ่แม่นบ่เนี่ยอยู่พี่บ่เบิ่ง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 ปลากัน
เออ
โอ้บ่ธรรมดาแต่ละคนน่ะ
ได้กินอยู่
เก็บเต็มอยู่เต็ม
แล้วแรงแล้วแรง
โอ้ยแล้วมืออื่นมือฮื้อพุ่นล่ะ
ไอ้ตากแห้งไว้ทอดพุ่นล่ะ
เฮ้ยตัวปลาเจ้าน่ะ
ฮะ
ปลาเจ้าเด้
มันเด้ออยู่นั่น
ไปทอดนะแซ่บ
มีไงกะว่านี่ตัวขัน
โอ้เราไว้ในเถอะว่า
ว้าแต่ค่อยบ่อยากขึ้นเด้อ
เอาไว้เอาไว้ก็ได้ว่าเด้อ
ทอดก็
พรพร
เท่าใดค่ามาเคลียร์มาผักน่ะ
50เรา50อ๋อ
นี่ได้ตาเย็นเนาะเบิ่งไหม
เออ
แม่ก็ได้หลาย
เอาใส่ถุงยางเอาบ่
เอาเจ้าคือบ่ใส่กระติกน้ำตัวแม่
บ่มันอันบ่มีเอาได้เอามาแต่ปานมันยังหลาย
มันสามถุงนึงนี่นะถุงเอามานะบ่มามันควบคู่รถนะยาย
เราน่ะปันปันสิใหญ่กว่าปันใหญ่
มันก็ทำไม่เลี้ยงต้น
เออ
มีใส่อีกบูแม่ถุงนึง
เด้
มันได้มันได้
โอ้พอกุ้มกุ้มโอ้ยซ้ำสิกินแล้วอย่ากินปานไหน
กินบ่ไหวแล้วพอจะไปกินกระดอกกระเดียด